ฝนกับทิพย์ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมานาน ตั้งแต่สมัยประถม จนตอนนี้ ทั้งคู่กำลังจะเรียนจบชั้นม.ปลายกันแล้ว ฝนนั้นที่บ้านฐานะยากจน มักขัดสนเรื่องเงินตลอด เพราะแม่หาเงินเลี้ยงดูเธอเพียงลำพัง ส่วนทิพย์ที่บ้านของเธอนั้นฐานะร่ำรวย พ่อแม่ของเธอมีหน้าที่การงานที่ดี แต่ถึงทิพย์จะรวยแค่ไหน เธอก็ไม่เคยแสดงนิสัยเย่อหยิ่งเอาแต่ใจเหมือนลูกคุณหนูทั่วไป เธอไม่เคยวางตัวว่าเป็นลูกคุณหนูคนรวยเลย และไม่รังเกียจที่มีฝนเป็นเพื่อน เฮ้อ พรุ่งนี้จะกินอะไรดีล่ะฝน แม่เหลือเงินไม่กี่บาท ไม่รู้จะเหลือใช้ถึงสิ้นเดือนหรือเปล่า ทนเอาหน่อยนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่ พรุ่งนี้ข้าวไข่เจียวก็พอแล้ว หนูจะประหยัดเงินช่วยแม่นะคะ ทิพย์ เรามีอะไรจะปรึกษาเธอน่ะ
แกมีอะไรไม่สบายใจ แกก็เล่าให้ฉันฟังได้นะฝน
ที่บ้านเราขัดสนเรื่องเงินน่ะ เราอยากช่วยแม่หาเงิน แต่เราไม่รู้จะทำยังไงดี
ไม่เป็นไรนะแก อย่าคิดมากเลย เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง
แกจะช่วยฉันยังไงล่ะทิพย์
ฉันจะให้แกยืมเงินก่อน มีเมื่อไหร่แกค่อยใช้คืน ฉันไม่รีบ
เธอพูดจริงๆเหรอทิพย์ ขอบคุณเธอมากๆนะเพื่อนรัก
เสียงกริ่งดังแล้ว เข้าเรียนกันเถอะ
พี่เขาหล่อจังเลยนะ
จ๊ะเอ๋ กำลังมองใครอยู่อะ
ยายเพื่อนบ้า ฉันตกใจหมดเลย มาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยนะ
ฮั่นแน่ ฉันรู้นะว่าแกกำลังคิดอะไรอยู่ แอบชอบพี่เขาอยู่ใช่มั้ย
จะบ้าเหรอ เปล่าสักหน่อยยายเพื่อนบ้า
หลังเลิกเรียน เป็นเวลาที่ผู้คนพลุกพล่านรีบกลับบ้านของตัวเอง และทิพย์ก็เช่นกัน แต่ทันใดนั้น ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งได้วิ่งมาชนทิพย์เข้าอย่างจัง ทำให้ทิพย์เสียหลักล้มลง
เออ ขอโทษนะครับ เป็นอะไรมากหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ แค่ถลอกนิดหน่อยเอง
มา ผมจะช่วยคุณลุกขึ้น
เออเออ พวกเธอทั้งสองคน
ฝนได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่อย่างที่แกคิดนะฝน ฝนเดี๋ยวก่อนฟังฉันก่อนสิ ฝนรีบวิ่งออกจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว เธอรู้สึกเสียใจมากที่ทิพย์กล้าทำแบบนี้กับเธอ
เพื่อนรักกันเขาทำกันแบบนี้เหรอ ฉันอยากรู้ มันไม่จริงใช่ไหม
ด้วยความเสียใจและขาดสติ ทำให้เธอเดินข้ามทางด้วยความไม่ระมัดระวัง และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับฝน
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ฝากติดตามด้วยนะครับ